ชาววันพุธในปี 2566 นะ อาจารย์ดูให้ตั้งแต่มกราคมกุมภามีนาเมษา4เดือนแรกก่อน เพราะเป็น4เดือนแรกที่คนเกิดวันพุธนั้น ยังลุ่มลุ่มดอนดอนหรือมีลุ้นอยู่ มีลุ้นเรื่องอะไรมีลุ้น2เรื่องเลยวันพุธจ๋าอยู่ไหมวันพุธ 1วันพุธนะ มีลุ้นเรื่องของเงินเงินทองทองคนที่ตกปากรับคำกับเรา ว่า จะจ่ายเงินให้เรา มัน 50-50 อ่ะถ้าพูดกันตรงๆนะ คือดวงของเกิดวันพุธเนี่ย เอาโดดเดี่ยวกันนะวันพุธนะ เดี๋ยวถ้าเป็นแฟนกับวันไหนเดี๋ยวเขาว่ากัน ดวงเกิดวันพุธในช่วง2566นี่นะ ดวงมันแบบ มันไม่เต็มที่อ่ะ คล้ายกับว่า ถ้าสมมติเราเชื่อในบุญใช่ไหมบุญยังส่งผลไม่เต็มที่ แต่ถ้าเรามองในแง่ของ จังหวะของดวงชะตาเขาให้เราแค่ครึ่งๆอยู่ ใครติดเงินเรานะวันพุธนะ หรือใครต้องจ่ายเงินเรา100นะเราได้50ต้องดีใจแล้วเข้าใจอาจารย์ไหม ในช่วงเอาแค่4เดือนแรกก่อนนะ ก็คือมกราคมกุมภาพันธ์มีนาเมษาวันพุธในช่วง2566อ่ะ ถ้าเราจะได้อะไรอ่ะ ดวงชะตาท่านว่าจะได้ครึ่งหนึ่งก็นับว่าพอใจแล้วจำไม่ง่ายเลยอ๋อโอเคโอเคถ้าได้เกินกว่านั้นก็ถือรางวัลชีวิตเนาะ ส่วนบางคนที่บอกอ้าวอาจารย์เราจะได้วันไหนเดือนไหนของปีไหนเดี๋ยวค่อย มาดูดวงส่วนตัวเจาะลึกกันเพราะอันนี้เป็นการดูทั่วๆไป ทีนี้เนี่ยวันพุธเนี่ย ถ้าหากว่าจะไปค้าไปขายอะไรเนี่ย มันค่อนข้างที่จะ ลุ้นสูงคล้ายกับคนที่ตกปากรับคำเราไว้อะ บอกจะซื้อก็ไม่ซื้อจะจ่ายก็ไม่จ่าย จะคืนหนี้ก็ไม่คืนทำนองนั้น หรือว่าได้ก็ได้แบบครึ่งๆไงมันดังนั้นเนี่ยต้องเผื่อเหลือเผื่อขาดเอาไว้บางคนบอกโอ้โห กะรวยเต็มที่เลยไปกู้เข้ามาว่าจะไปทำอันนี้อันนี้ ไม่เหลือทางหนีที่ไล่ก็ต้องเหลือครึ่งๆนะ เพราะว่า4เดือนแรกเนี่ยมันยังไม่ปลอดภัยนะถ้าว่ากันตามตรงนะ อาจารย์มีอะไรอาจารย์ก็พูดตรงๆกันนะ แต่ถ้าคนเกิดวันพุธเนี่ยเป็นแฟนเกิดวันเสาร์นะ มีไหม วันพุธเป็นแฟนเกิดวันเสาร์เริ่มคนรักเริ่มมีบทบาทนะ มันมักจะได้อยู่กันแบบ ว่าไงดีอ่ะอันนี้อาจารย์พูดตรงๆได้ไหม อยู่เหมือนไม่อยู่มันเหมือนกับว่ามันเป็นปีที่มันเป็น4เดือนแรกที่ พุธกับเสาร์นี่ ตัวมันอยู่ใกล้ แต่ใจมันอยู่ห่าง <laughs> ไม่ได้ตั้งใจพูดให้มัน ต้องคล้องจองแต่ว่ามันเป็นเช่นนั้น คือ คนวันเสาร์เนี่ย ไม่ใช่ว่าเขาจะไปมีนอกมีในอะไรอย่างนั้นนะ แต่คนเกิดวันเสาร์มีโอกาสสูงที่ จะ ต้องเครียด กับภารกิจบางอย่าง ที่ปล่อยวางไม่ได้ จนดูเหมือนกับว่าไม่ใส่ใจไม่สนใจคนวันพุธเลย พุธก็อาจจะรู้สึก คิดกังวล แล้วก็โกรธง่าย วันพุธนะเตือนตัวเองสักนิดหนึ่งได้ไหม ถือว่าอาจารย์ขอกันแล้วกัน ในช่วงมกราคมกุมภาพันธ์มีนาเมษา4 เดือนแรกของปีหน้านะ ไอ้จุดอ่อนของตัวเองอ่ะที่โกรธง่ายหายเร็วหรือเปล่าไม่รู้แต่โกรธง่ายมันกำเริบ <laughs> พูดเหมือน เป็นโรคอะไรบางอย่างแล้วอาการกำเริบโรคโทสะมันกำเริบ โกรธง่ายอารมณ์หงุดหงิด นะ อาจารย์ไม่ได้พูดว่าขึ้นเร็วลงเร็วนะเพราะบางทีขึ้นแล้วลงหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าอย่างนี้ถ้ามีแฟนวันเสาร์ เขาต้องการเวลาที่เป็นส่วนตัวก็อย่าไป ยึดกับเขามาก ทุกครั้งที่มันเกิดวันพุธโกรธนะ อาจารย์ยังกลัวเลยโหอยู่ใกล้นี่แบบ วาจาเชื่อดเฉือน วันเสาร์ที่เขาเคยอดทนเรามากเขาก็อาจจะทนไม่ไหว เราก็ ต้องเข้าใจว่าเวลาที่เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เราอ่ะเกิดมาโตมาอายุเท่าไหร่แล้วล่ะ เราก็ผ่านโลกมาพอสมควรใช่ไหมล่ะเราก็พอรู้ใช่ไหมว่า กำลังใจจากคนใกล้ตัวนั้นเป็นสิ่งสำคัญ คนอื่นนะพูดอย่างไรยังไม่สำคัญเท่าคนใกล้ตัวให้ค่าเรา ประเมินเรา ให้กำลังใจเราหรือดูถูกเหยียดหยามเราใช่ไหม เราอะ ก็ต้องคิดว่าเราอยากให้คนที่อยู่ใกล้ตัวเขา ปฏิบัติอย่างไรกับเราอะเราก็ปฏิบัติกับเขาอย่างนั้นอย่าไปคิดว่าเมื่อฉันโกรธฉันพูดไปก่อนแล้วค่อยไปขอโทษทีหลัง <laughs> มันอาจจะไม่รู้สึก ว่าเต็มร้อยกับการที่เราไปขอโทษดังนั้นจะให้ดี อาจารย์ขออนุญาตแนะนำได้ไหมว่าถ้าเกิดมันพุธรู้สึกโกรธ เรารู้ว่าโอ้วาจาเรานี่ เป็นอาวุธที่แทบจะฆ่าคนได้เลย พยายามไม่พูด พูดให้น้อย เลื่อนไปก่อนซื้อเวลา ดีนะดีกว่าพูดไปเลย ช่วยได้นะช่วยได้ซื้อเวลาไปก่อน ถ้าวันพุธเป็นคนที่เป็นแฟนกับคนที่เกิดวันจันทร์ดีหน่อยนะ ปีหน้านี่ช่วง4 เดือนแรก วันจันทร์เขาจะคอยเป็นทั้งกำลังใจแล้วก็เป็น ที่ปรึกษาให้วันพุธด้วย ถ้าเป็นอาจารย์อาจารย์จะ ดูแลคนวันจันทร์ให้ดี เพราะว่าอย่างน้อยที่สุดตอนที่เราขาดสติวันจันทร์เขาก็ยังคอย หวังดีแล้วก็ คอยอุดรอยรั่วทางการเงินเราได้วันพุธนี่เป็นคนห่วงเรื่องเงินทองทองจะรั่วไหลด้วยใช่ไหม วันจันทร์ก็ช่วยได้นะ วันจันทร์ก็ละเอียดอ่อนนะ ขออย่างเดียวอย่าไป เชือดเฉือนเขา <laughs> ด้วยความตั้งใจหรือไม่ก็แล้วแต่อย่าไปเชือดเฉือนเขาโอเคไหมถ้าโอเคโอเคหน่อย สงสารวันจันทร์เขาจิตใจเขาเปราะบาง <laughs> ต้องคอยหมั่นคอยดูแลรักษาดวงใจเหมือนพี่เบิร์ด ถ้าวันพุธเป็นแฟนของเกิดวันอังคารก็ต้องลดลาวาสอกกันหน่อยเพราะว่า อังคารเขาห้าว อังคารเขาไม่กลัวใคร แล้วก็พร้อมที่จะ สู้กลับตลอด <laughs> อาจารย์ไม่ห่วงหรอกว่าใครจะมีศักดิ์ศรีกว่าหรือใครจะเขาเรียกนะ สู้กันมากกว่าอาจารย์ห่วงแค่ว่า บรรยากาศของการอยู่ด้วยกันน่ะ มันจะดีมากพอหรือเปล่าเท่านั้นเอง อารมณ์ของอังคารหรือความมั่นใจของเขาก็จะเต็มที่นะ พอต้นปีมา วันพุธเองเนี่ย ก็จะขึ้นลงอารมณ์จะแปรปรวน นะอาจจะมีการปะทะคารมกันเยอะหน่อย ถ้าเกิดว่าเอาไม่อยู่เนี่ยแจ้งอาจารย์นะรีบทำยันเศรษฐี ยันเศรษฐีเนี่ยก็ทำเพื่อวัตถุประสงค์3ข้ออาจารย์พูดอีกทีนึงนะ ข้อแรกทำเพื่อให้ความรักความสัมพันธ์เนี่ยสมัครสมานสามัคคีกันดี ส่งชื่อสกุลให้อาจารย์ทำคู่กัน ข้อที่2นะ ทำเนี่ยเพื่อไม่ให้มือที่3เข้ามาสอดแทรกตรงกลาง นะแล้วข้อที่3ทำเพื่อให้เงินทองไหลมาเทมาทั้งสองคน ขึ้นชื่อว่า มีรายรับสองทางสองคนเดียวคนเดียวใช่ไหมล่ะ นั่นคือวัตถุประสงค์ของการทำยันเศรษฐีแต่คนที่เอาไม่อยู่อ่ะ เพราะว่าก่อนหน้ามาเจออาจารย์ไปเจอเรื่องของ มือที่3แล้วก็ใช้ยันสั่งรักแบบนี้ ใครที่มีปัญหาเรื่องมือที่3นะ ใช้ตะกรุดยันสั่งรักแบบนี้นะ กลางวันพวกเราพกพาไว้ใกล้ตัว ส่วนกลางคืนเอาวางไว้ใต้หมอน วางไว้ใต้หมอนนึกถึงคนที่เรารัก นะ อย่าให้เขาเนี่ยอยู่ไกลเราโดยที่ ไม่ได้ เขาเรียกนะ อยู่ไกลเราโดย ขาดหายไปเลยหรือไม่มีอะไรรั้งเอาไว้ เพราะมันมีโอกาสสูงที่จะทำให้ มันขาดกันได้ในตอนที่ ตอนที่ห่างกันเลย จริงๆไม่ค่อยอยากพูดแต่ว่า ให้ใจเย็นแล้วก็คอยตั้งรับว่าถ้าหากว่า เราเป็นวันพุธแล้วก็ ตอนที่เราแบบงอนอย่างเงี้ยกับคนรักใช่ไหม แล้ววาจามันแบบมันบาดใจเขา คนเราเข้าใจสถานการณ์แบบนี้ไหม บางทีคนเราก็ทำอะไรไปด้วย คำว่าศักดิ์ศรีเงี้ย <laughs> เข้าใจป่ะ ไอ้ลำพังคนงอนกันสองคนไม่ค่อยเท่าไหร่นะ แต่พองอนกันแล้วมีคนอื่นเข้ามาแทรกตรงกลางเนี่ยมันน่าเป็นห่วงดังนั้นการทำยันมหาเศรษฐีเอาไว้เนี่ยเป็นการป้องกัน ก่อนที่จะเกิดเรื่องที่มัน รู้สึกว่า มันสั่นคลอนความสัมพันธ์ นั้นใครอยากทำก็ แจ้งชื่อสกุลเข้ามา หวังว่าจะทัน ได้เข้าปลุกเสกคืนค่ำ ได้มี